ดราม่าซีรีส์เรื่องทางคู่กับบทบาทของทางอวี๋ซูซินได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในวงการบันเทิง โดยเมื่อไม่นานมานี้นะผมซีรีส์เรื่องฉวงก้วยหรือที่แปลไทยนะผมมันจะแปลว่าทางคู่นะโดยซีรีส์เรื่องทางคู่นะผมจะรับบทโดยทางอวี๋ซูซินกับทางเหอวี่มันได้กลายเป็นศูนย์กลางของความดราม่าที่ลุกลามไปทั่วทั้งโลกออนไลน์กับประเด็นเกี่ยวกับความขัดแย้งในกองถ่ายและรวมไปถึงการกลั่นแกล้งนักแสดงถือว่าเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากและส่งผลกระทบให้เกิดคำถามในวงการบันเทิงจีนโดยดราม่าในกองถ่ายนะผมมาตั้งแต่หนึ่งก็คือการรั่วไหลของข้อมูลนั่นเองได้มีการเปิดเผยว่าทีมงานบางส่วนนะผมได้ทำข้อมูลนั้นรั่วไหลถ้ารวมไปถึงภาพเบื้องหลังที่ได้ถูกปล่อยออกไปในสังคมออนไลน์แม้ว่าทางโปรเจกต์ทางคู่นี้ครับผมจะอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำก็ตามแต่ว่าจำเป็นที่ต้องทำการรักษาความลับของทางซีรีส์เอาไว้จะไม่สามารถละเมิดความลับนี้ได้และภาพเบื้องหลังที่ปล่อยออกไปเนี่ยผมจะทำให้เกิดการตีความผิดๆเกี่ยวกับบทบาทของทางอวี๋ซูซินอีกด้วยประเด็นที่สองแล้วผมก็คือการเปลี่ยนแปลงในกองถ่ายโดยก่อนหน้านี้ก็ผมอวี๋ซูซินนั้นได้ถูกจัดตารางการถ่ายทำให้ลากยาวจนถึงตอนดึกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาทั้งสิ้นหกวันติดต่อกันซึ่งในขณะที่นักแสดงบางคนนะผมได้รับการดูแลที่ดีกว่านั่นเองซึ่งสิ่งนี้ก็ผมก็สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากและในปัจจุบันนะครับผมทีมงานของทางซีรีส์ชุดเก่านั้นก็ได้ถูกเปลี่ยนไปทั้งหมดและรวมไปถึงตัวผู้กำกับหลักเองก็ได้ถูกเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันนั้นก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานของนักแสดงและรวมไปถึงทีมงานที่เหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมทางอวี๋ซูซินนั้นจำเป็นที่ต้องทำการรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงหลังจากนี้สามก็คือว่าข้อกล่าวหาเกี่ยวกับทางนักแสดงนั่นเองโดยทางอวี๋ซูซินนะครับผมได้มีข้อกล่าวหาที่เป็นข่าวลือว่าอวี๋ซูซินนะครับผมได้ทำการเพิ่มบทและรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนบทเองและรวมไปถึงข้อกล่าวหาที่ว่าเธอนั้นได้ทำการลางานบ่อยเพื่อจะไปทำงานอื่นซึ่งทำให้แฟนๆหลายคนนะผมเชื่อว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งเธอในกองถ่ายแต่ว่าก็ยังมีคนบางคนนะผมได้ทำการเชื่อข่าวลือนั่นเองแล้วได้ทำการโจมตีทางอวี๋ซูซินอย่างหนักและแน่นอนครับผมอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าโปรเจกต์นี้นั้นได้ทำการหยุดถ่ายทำชั่วคราวนะเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนผู้กำกับนั่นเองครับผมและก็ได้มีประเด็นว่าทางอวี๋ซูซินนั้นเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดแต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมทางอวี๋ซูซินนั้นก็ได้ทำการออกมาตอบโต้ทุกข้อกล่าวหาอวี๋ซูซินนะผมได้ทำการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของเธอโดยโพสต์แรกของเธอนะผมเป็นรูปอีโมจิร้องไห้ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะผมเธอนั้นได้โพสต์ข้อความประมาณว่าอุปสรรคและความยากลำบากนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตซึ่งก็ทำให้เหล่าแฟนๆนะครับผมเชื่อกันว่านี่เป็นการบอกความรู้สึกของทางอวี๋ซูซินที่มีต่อกระแสที่เกิดขึ้นนั่นเองและทางอวี๋ซูซินนะครับผมก็ยังได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือว่าเรื่องที่ว่าเธอนั้นได้ทำการทะเลาะกับทางผู้กำกับทั้งเรื่องการเพิ่มบทและรวมไปถึงการวางอำนาจในกองถ่ายนั้นล้วนไม่เป็นความจริงซึ่งทางอวี๋ซูซินนะครับผมได้บอกข้อความกับทางแฟนๆเอาไว้ว่าเธอนั้นต้องการให้ทางซีรีส์นี้ยึดบทดั้งเดิมโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับส่งข้อความถึงทางแฟนๆว่าหากผลงานนั้นออกมาไม่ดีแต่เธอนั้นก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วและเธอนะผมยังได้ยืนยันว่าเธอนั้นจะทำการรับบทในซีรีส์เรื่องนี้ต่อไปเพราะเธอนั้นได้ชื่นชอบบทบาทและรวมไปถึงเนื้อเรื่องเพราะท่านยังกล่าวว่าการทำงานร่วมกันกับผู้กำกับทั้งสองคนในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นถือว่าราบรื่นโดยเรามาดูกระแสสังคมกันบ้างนะครับผมตอนนี้ทางทีมงานโปรดักชันของทางซีรีส์เรื่องทางคู่นั้นได้ออกแถลงการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งนักแสดงและรวมไปถึงความขัดแย้งในกองถ่ายพร้อมทั้งระบุอีกว่าทีมงานที่ได้ทำการปล่อยข้อมูลรั่วไหลนั้นได้ถูกปลดออกจากหน้าที่แล้วและจะดำเนินการทางกฎหมายต่อไป แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมคำแถลงการนี้นั้นไม่ช่วยทำให้ทางดราม่านั้นสงบลงแต่อย่างใดโดยแฟนๆของทางอวี๋ซูซินนะผมยังคงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของทางกองถ่ายและยิ่งไปกว่านั้นครับผมทางผู้กำกับคนเดิมนะที่ได้ถูกปลดออกไปก่อนหน้านี้ครับผมยังได้ทำการออกมาพูดอีกว่าทางทีมงานนั้นได้ทำการเตรียมการในการถ่ายทำซีรีส์นี้ยาวนานกว่า สาม เดือนตั้งแต่กันยายนถึงธันวาคมและยังไม่พอแค่นั้นครับผมยังบอกไว้ว่าพวกเขานั้นได้ทำการถ่ายทำไปได้เพียง หก วันเท่านั้นพวกเขานั้นก็ได้ถูกยกเลิกสัญญาโดยที่ไม่มีคำอธิบายอย่างชัดเจนแถมยังไม่ได้รับค่าชดเชยที่เหมาะสมอีกด้วยโดยพวกเขานั้นผมได้ค่าจ้างเพียง สิบสอง วันจาก สี่สิบเจ็ด วันในการเตรียมงานและทางผู้กำกับผมยังได้ทำการตั้งข้อสังเกตอีกว่าทางทีมงานใหม่นั้นจะทำการเริ่มถ่ายทำภายใน สี่ วันหลังจากทำการยกเลิกทีมงานเก่าเขาเลยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าหรือว่าทีมงานใหม่นี้นั้นอาจจะได้รับการเตรียมการไว้อย่างล่วงหน้าเพราะถ้าหากว่าไม่ได้ทำการเตรียมทีมงานไว้ล่วงหน้าแล้วก็จะต้องใช้เวลาเตรียมตัวในการถ่ายทำถึง สาม เดือนเลยทีเดียวทีมงานใหม่นั้นจะทำการเตรียมตัวให้เสร็จภายในไม่กี่วันได้อย่างไรเพราะการทำการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงทีมงานในลักษณะนี้นั้นเป็นการกระทำที่ไม่รับผิดชอบต่อทั้งนักแสดงและผู้ชมโดยกรณีศึกษาจากทางซีรีส์เรื่องทางคู่นะครับผมสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ซับซ้อนในวงการบันเทิงจีนว่ามันได้ขาดความโปร่งใสในการทำงานและรวมไปถึงการละเมิดสิทธิของทางนักแสดงและการกดดันจากระบบนายทุนที่อยู่เบื้องหลังแม้ว่าทางอวี๋ซูซินผมจะแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความสามารถในการรับมือกับแรงกดดันแต่กรณีนี้นะครับผมจะได้แสดงถึงความจำเป็นในการปรับปรุงระบบการทำงานในวงการบันเทิงจีนให้มีความยุติธรรมและความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นซึ่งดราม่าในซีรีส์เรื่องทางคู่นะผมก็ยังไม่จบลงซึ่งความจริงนั้นยังคงต้องรอการเปิดเผยต่อไปแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าทางอวี๋ซูซินนั้นได้แสดงเห็นถึงศักยภาพในความมุ่งมั่นท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากซึ่งในงานไอชีอีสคีมไนท์นะครับผมก็ยังแสดงให้เห็นถึงว่าทางอวี๋ซูซินนั้นแม้ว่าเธอนั้นจะเหนื่อยก็ตามแต่ก็ยังคงไปร่วมงานซึ่งสีหน้าแห่งความเหนื่อยล้านะครับผมได้สะท้อนให้เห็นในใบหน้าของเธอแล้วในขณะเดียวกันนะครับผมเราผู้ชมนั้นก็แสดงความคิดเห็นว่าหวังว่าในวงการบันเทิงจีนนั้นจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่านี้แต่เป็นด้วยความโปร่งใสและความยุติธรรมในอนาคต